แย่งชิงที่ดินนิคมโดนออกนคหนึ่งนคสามทับที่กันหรือออกโดยไม่มีสิทธิ์อยากฟ้องเรียกคืนต้องทำยังไง ที่ดินเขตนิคมถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นเยอะนะฮะมีการสอบถามทนายอานนท์เข้ามามากเกี่ยวกับการนำที่ดินไปออกนคหนึ่งเป็นของคนอื่นหรือมีบุคคลเอาที่ดินเราไปออกนคสามโดยไม่ชอบหรือบางคนหนักหน่อยบอกเฮ้ยนคสามขายให้เราแล้วดันไปออกโฉนดเป็นชื่อตัวเองขึ้นชื่อตัวเองอยากจะฟ้องร้องถามว่าในตรงนี้เราสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกที่ดินเราคืนได้ไหมการฟ้องต้องเริ่มแบบไหนและที่สำคัญคือฟ้องฟ้องศาลไหนศาลยุติธรรมหรือศาลปกครอง ในเรื่องการฟ้องแย่งชิงที่ดินในเขตนิคมนะฮะโดยปกติที่ดินในเขตนิคมเมื่อมีการประกาศกฤษฎีกากำหนดจัดตั้งนิคมสร้างตนเองแล้วบรรดาที่ดินทั้งหมดซึ่งอยู่ในเขตนิคมตามกฤษฎีกาที่มีการประกาศย่อมอยู่ภายใต้พรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพสองห้าหนึ่งหนึ่งนะฮะแต่ที่ดินซึ่งมีการครอบครองมาก่อนที่จะมีการประกาศตั้งนิคมตรงนี้จะไม่อยู่ในบังคับของพรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพตรงนี้นะฮะแต่บรรดาที่ดินภายหลังจากที่มีการประกาศนิคมแล้วนะ ที่ดินแต่ละที่ซึ่งอยู่ภายใต้นิคมนั้นๆจะต้องอยู่ภายใต้พรบจัดที่ดินเพื่อการครองชีพแต่ละนิคมนะฮะจะมีการประกาศกฤษฎีกาไม่พร้อมกันบางคนปีสี่สิบบางคนปีห้าสิบขึ้นอยู่แต่กฤษฎีกาแต่ละท้องที่ที่มีการประกาศจัดตั้งนิคมแต่ละที่ ทีนี้ในส่วนของการจัดตั้งนิคมแล้วนะเมื่อมีการจัดตั้งแล้วที่ดินในเขตนิคมจะอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยผู้ที่มีหน้าที่กำกับดูแลที่ในเขตนิคมเขาเรียกว่าผู้ปกครองนิคม การที่มีบุคคลไปครอบครองนะฮะการที่จะได้ที่ดินจากการจัดสรรนิคมเบื้องต้นนะฮะบุคคลหรือประชาชนเหล่านั้นจะต้องมีการไปสมัครเป็นสมาชิกนิคมนั้น ทีนี้เมื่อมีการสมัครเป็นสมาชิกแล้วก็จะได้รับการจัดสรรที่ดิน การจัดสรรที่ดินโดยปกติเขาจะออกนคหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์นคหนึ่ง ทีนี้หลังจากมีการทำประโยชน์มาครบห้าปีตรงตรงนี้ทางนิคมเขาจะเปลี่ยนเอกสารให้เป็นนคสามหรือหนังสือแสดงการทำประโยชน์ในที่ดินเขตนิคมสร้างตนเองนคสามนี่แหละนะฮะสามารถนำไปขอออกโฉนดที่สำนักงานที่ดินได้โดยกรณีผู้ปกครองนิคมมีการเซ็นรับรองว่าได้ครอบครองทำประโยชน์จริงนำชี้แสดงการทำประโยชน์เหล่านี้สำนักงานที่ดินก็จะมีการออกโฉนดให้แต่โฉนดนั้นๆหรือนสสามที่ออกดังกล่าวนะฮะ เขาจะมีหนังสือสลักหลังห้ามโอนห้าปีนะตรงนี้ได้ที่ดินจริงแต่ห้ามโอนทั้งนี้เพื่อสงวนที่ดินให้แก่เกษตรกร แต่ทีนี้มันมีปัญหาเกิดขึ้นว่ากรณีบอกเฮ้ยครอบครองมาดันไปออกนคทับที่กัน ความจริงนคแปลงนี้ไม่ใช่ของคนที่มีชื่อในเอกสาร หรือกรณีมีการออกนคหนึ่งจริงแต่มีการไปขายพอขายเสร็จย้ายออกแต่คนที่ทำประโยชน์กลายเป็นคนนอกที่มาซื้อนะฮะการออกจึงไม่ชอบไม่ใช่ผู้มีสิทธิ์ที่แท้จริงหรือกรณีว่าขายแล้วนะแล้วก็มีการนำนคสามไปขึ้นเป็นโฉนดที่ดินโดยคนที่นำไปขึ้นบอกไม่ได้ครอบครองขายแล้วหนีเลยและโฉนดก็ดันมีการออกกลับไปเป็นชื่อของเจ้าของเก่า เกิดปัญหาเยอะเลยการฟ้องที่ดินในเขตนิคมโดยปกติการที่มีคำสั่งออกนคหนึ่งหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์ก็ดีหรือนคสามเมื่อคำครบห้าปีก็จะมีการออกนคสามหนังสือแสดงการทำประโยชน์ ตรงนี้การที่ออกหนังสือให้เหล่านี้ล้วนเป็นคำสั่งของผู้ปกครองนิคม และกรณีว่ามีการออกหนังสือตรงนี้แล้วทีนี้เมื่อมีการนำไปออกโฉนดที่ดินผู้ปกครองนิคมก็ต้องไปเซ็นรับรอง เหล่านี้ถือเป็นกิจการภายในนะฮะว่าที่ดินของนิคมคุณจะจัดสรรให้ใครก็ได้แต่เมื่อคุณจัดสรรผิดแสดงว่าคุณสั่งผิดการสั่งผิดของอ่าพนักงานเจ้าหน้าที่ถือว่าเป็นคำสั่งของเจ้าหน้าที่ทางปกครอง การที่จะเพิกถอนคำสั่งดังกล่าวว่าออกนคสามไม่ชอบคือต้องฟ้องไปที่ศาลปกครองนะฮะว่าผู้ปกครองนิคมสั่งไม่ชอบอธิบดีกรมพัฒนาสังคมสั่งไม่ชอบเหล่านี้จะต้องฟ้องเพิกถอนว่านคหนึ่งสั่งโดยไม่ชอบนคสามสั่งโดยไม่ชอบการออกโฉนดนะฮะถือว่าผู้ปกครองนิคมก็ไม่ชอบก็ต้องฟ้องอธิบดีกรมพัฒนาและก็ฟ้องอ่ากรมที่ดินนะฮะเข้าไปเพื่อขอให้เพิกถอนโฉนดขอให้เพิกถอนนคหนึ่งขอให้เพิกถอนนคสามกรณีว่าไม่ใช่เป็นผู้ทำประโยชน์ที่แท้จริงแต่การฟ้องไปที่ศาลปกครองนะฮะไม่ไม่ใช่ว่าคุณจะฟ้องตอนไหนก็ได้ ในพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีศาลปกครองสองห้าสี่สอง มีการกำหนดไว้นะว่าการที่คุณจะยื่นฟ้องต้องอยู่ภายใต้มาตราสี่สิบเก้า การฟ้องคดีปกครองจะต้องยื่นฟ้องภายในเก้าสิบวันนับแต่วันรู้เหตุแห่งการฟ้องหรือนับตั้งแต่พ้นกำหนดเก้าสิบวันนับแต่ผู้ฟ้องได้มีหนังสือแจ้งถึงหน่วยงานเพื่อให้ปฏิบัติการตามกฎหมาย นั่นก็คือว่ากรณีว่าเราทราบว่าเฮ้ยนคสามออกผิดพลาดโฉนดออกผิดพลาดเราจะต้องยื่นฟ้องภายในเก้าสิบวันนับแต่เห็นโฉนดนับแต่เห็นนคฉบับนั้นไม่ใช่ว่าคุณเห็นแล้วคุณจะไปฟ้องตอนไหนก็ได้กฎหมายปกครองให้แค่เก้าสิบวันนับแต่รู้เหตุในเรื่องนี้ก็มีคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุด ที่มีการวินิจฉัยไว้ในเรื่องนี้นะครับเป็นเป็นคดีดำที่อ เก้าแปดสี่ทับสองห้าห้าหก ศาลปกครองสูงสุด ระหว่างนางนัดดา ผู้ฟ้องเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัด ผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งอธิบดีกรมพัฒนาสังคมที่สอง นางกมลรัตน์ที่สาม ในเรื่องของการฟ้องร้องนะฮะตรงนี้เป็นฟ้องเมื่อ สามสิบมีนาสองห้าหกสามเป็นการฟ้องว่ากรณีว่าผู้ถูกฟ้องเนี่ยมีการนำที่ดินไปขอขึ้นเป็นโฉนด โดยที่ผู้ฟ้องคดีอ้างว่าความจริงอ่ะพ่อเขามีการครอบครองและทำประโยชน์มาแต่ผู้ถูกฟ้องเนี่ยดันไปซื้อที่มาแล้วมีการครอบครองแอบไปขึ้นนคสามนะโดยที่ไม่ชอบแล้วก็มีการไปออกโฉนดโดยผู้ปกครองนิคมและเจ้าพนักงานที่ดินทำไม่ชอบมีการออกคำสั่งไม่ชอบ จึงฟ้องไปเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษาสองอย่าง อย่างแรกคือขอให้เพิกถอนคำสั่งของผู้ฟ้องคดีที่หนึ่งที่ให้ออกโฉนดที่ดินให้แก่ผู้ถูกฟ้องที่สามตามหนังสือแสดงการทำประโยชน์นคสามตำบลโป่งตาลอนอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาและข้อที่สองก็คือให้เพิกถอนการออกหนังสือแสดงการทำประโยชน์นคสามนะฮะ ที่ออกให้แก่ผู้ถูกฟ้องที่สาม ซึ่งทางศาลปกครองมีการพิจารณานะครับก็วินิจฉัยในประเด็นเนื้อหาแห่งคดีว่า คดีมีประเด็นต้องวินิจฉัยว่าเกี่ยวกับอำนาจศาลและเงื่อนไขการอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่าคดีนี้มีลักษณะเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการที่หน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำการโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองสองห้าสี่สองศาลปกครองชั้นต้นพิพากษาเมื่อสิบห้าพฤษภาคมสองห้าห้าหก ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์พิพากษาเมื่อวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองห้าห้าหกภายในกำหนดระยะเวลาตามมาตราเจ็ดสิบสามวรรคหนึ่งแห่งพรบเดียวกันคำอุทธรณ์ทำเป็นหนังสือมีสาระสมบูรณ์ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีปกครองเป็นคำอุทธรณ์ที่ควรรับไว้พิจารณา แต่คดีนี้นะฮะมีการต่อสู้คดีกันนะแต่ศาลมีคำวินิจฉัยเดี๋ยวผมสรุปให้ย่อๆเลยจะได้เข้าใจง่าย ศาลวินิจฉัยว่าในส่วนของการยื่นฟ้องอยู่ในอำนาจของศาลปกครองเนื่องจากมีคำขอให้เพิกถอน คำสั่งของผู้ปกครองนิคมหรืออธิบดีกรมพัฒนาสังคมนะฮะและความมั่นคงของมนุษย์ตรงนี้ คือถือว่าเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบสามารถขึ้นศาลปกครองให้วินิจฉัยได้แต่ในคดีนี้ผู้ฟ้องคดีถูกสั่งให้แพ้คดีเนื่องจากว่ามีการนำนคสามไปออกโฉนดแล้วในตอนออกโฉนดนะครับมีการยื่นคัดค้านเข้าไป หลังจากที่มีการคัดค้านเจ้าหน้าที่ที่ดินมีการชี้แล้วว่าทางฝ่ายผู้ฟ้องคดีมีสิทธิที่ดีกว่าจึงออกโฉนดให้ แต่ผู้ฟ้องคดีนะฮะมีการนำคดีมาฟ้องเกิน เก้าสิบ วันศาลวินิจฉัยว่าในการที่ผู้ฟ้องคดีทราบเรื่องและมีการคัดค้านย่อมทราบแล้วว่ามีการออกนคสาม เมื่อทราบแล้วแสดงว่ารู้เหตุแห่งการฟ้องคดีแต่นำคดีมาฟ้องศาลปกครองเกิน เก้าสิบ วันสุดท้ายศาลมีคำพิพากษาให้ฝ่ายผู้ถูกฟ้องที่สามซึ่งมีชื่อในโฉนดซึ่งมีชื่อในนคสามเป็นผู้ชนะเนื่องจากว่าผู้ฟ้องคดีฟ้องเกินกว่าเก้าสิบวันนับตั้งแต่เห็นนคสาม นะฮะตรงนี้ก็ต้องถือว่าที่ดินในเขตนิคมกรณีมีการออกนคสามไม่ชอบออกนคหนึ่งไม่ชอบออกแล้วผู้ครอบครองไม่ใช่ผู้ทำประโยชน์ในนคหนึ่งนคสามแล้วดันแอบไปออกโฉนดที่ดินเหล่านี้การฟ้องคดีก็ต้องรีบยื่นฟ้องไปที่ศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำวินิจฉัยแต่ยังไงซะต้องฟ้องภายในเก้าสิบวันนะฮะใครเจอปัญหาแบบนี้ให้รีบยื่นฟ้องทันทีนะครับ